สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับป่วนแก้มป่องค่ะมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะน้องป่วนสิพามาล้างเห็ดปวกค่ะพี่น้องค่ะนี่ เพิ่งซื้อมาเลยนะคะ ทุกคนค่ะเบิ่งลอยอ่องลองแองแรง <laughs> ลอยอยู่ในอ่างน้ำเนาะค่ะเนาะเบิ่ง เบิ่งดอกมันเลย งามๆเลยค่ะเขาเจ้าเพิ่งเก็บมาใหม่ๆเนาะค่ะนี่ ดอกสวยมากเลยนะคะ เพิ่นขายกล่องละห้าสิบบาทค่ะ ขายกล่องละห้าสิบบาท เห็ดปวก หรือว่าเห็ดโคนนะคะ เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องค่ะ สวยเนาะค่ะเนาะสวย เอ่ออันเมนูเนี่ยกับป่วนกับชอบเด้อค่ะเด้อของเห็ดปวก เอาไปแกงเอาไปซุปนะคะเนาะเบิ่งสองดอกนี่ งามขนาดเลยนะคะ ยังเด้งๆดึงๆอยู่เลย ก็สิมีอยู่ในซ้ำนี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันเข้ามาชิดอยู่ข้างใน อันนี้คืออยู่ในอ่างล้างเนาะค่ะเนาะเพิ่นล้างให้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าป่วนเอามาล้างทำความสะอาดอีกเทื่อนึง นี่ดอกมัน สวยป่ะคะพี่น้องคะ อยู่นครพนมนี่อยู่อำเภอนาแก่สิหากินง่ายนะคะ เห็ดปวกเขาเจ้าขายเขาเจ้าหาขาย นี่ค่ะ นี่ อันนี้คืออันที่ล้างแล้วค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือล้างเสร็จแล้วนะคะ ป่วนทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เห็ดปวกกองละห้าสิบบาทค่ะพี่น้อง พี่น้องลองลองทายเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเบิดนี้ป่วนซื้อจักบาท <laughs> ป่วนซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะคะ ยังเหลืออยู่นะคะนี่ในนี้นี่ ในน้ำยังเหลืออยู่หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะล้างได้หลายเติบเราจังคิดพอว่าโอ้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ <laughs> ลืมถ่ายนะคะ ทุกคนค่ะเบิ่ง เห็ดปวก เห็ดปวก ที่จริงเห็ดปวกไก่น้อยก็มีค่ะ มีขายมื้อนี้แต่ว่าบ่ได้ซื้อมา เพราะว่าบ่ค่อยชอบปานใดเห็ดปวกไก่น้อย นี่เลยนี่มึงค่ะทุกคนค่ะ มึงขามัน นี่ อันนี้คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ อ่าซุมนี้ก็กำลังสิล้าง มีหลายเลยค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เต็มตลาดเลยเห็ดปวก นี่ ดอกกำลังจะบานก็มีจุ่มๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะ บานแล้วก็มี กองละห้าสิบบาทนะคะทุกคน มีทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ อันนี้ก็ดอกใหญ่ๆแน่ขางามๆแน่ดอกนี่ เดี๋ยวถามมาเบิ่งบัดเฮาล้างแล้วค่ะว่าสิได้หลายส่ำไหนเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้กะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ได้หนึ่งชามพอดีเลยค่ะนี่ ชามตัวนี้ อยู่ในข้างล่างกะในที่ล้างกะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ป่วนล้างเบิดเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ซ้ำบางใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่ง ซ้ำบางใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ป่วนซื้อมาในราคาสองร้อยบาทนะคะ ทุกคนค่ะหนักหนัก น่าจะเกือบโลอยู่มั้ง ไปซื้อน้ำตลาดบ้านๆเลยค่ะเด้อตลาดบ้านหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ ทุกคนค่ะ ได้หลายหรือได้หน่อยเนาะค่ะคอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะทุกคนค่ะเบิ่งดอกมัน สวยๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะสวยๆงามๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้สองร้อยบาทนะคะ ทุกคนค่ะ คุ้มไม่คุ้มเนาะค่ะ แต่ว่ากะซื้อแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะมันจะเบิดฤดูของมันแล้วอะ มันเริ่มหายากแล้วอะค่ะ แบบนี้เขาเจ้าก็สิผสมปนเปกันมาให้ ทั้งหมดนี้สี่กองนะคะ กองละห้าสิบบาทได้หนึ่งชามพอดีประมาณหนึ่งกิโลเลยนี่หนักมากเลยค่ะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องป่วนแก้มป่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย